ยายป่นไข่ได้อเด้ออาหารสูตรโบราณแบบอีสานพ่อแม่พากินยายก็เอาไข่ต้มก่อนแล้วก็มาแช่น้ำเย็นให้มันเย็นแล้วก็เอามาปอกบัดนี้ยายสิปอกเด้อบัดนี้ แม่ไข่ตัวนี้มันคือแตกว่าไข่ใหม่บ่ เดี๋ยวปอกแล้วสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยแม่ ปอกใส่ถ้วยไว้ก่อน อืมตัวนี้บ่ติด ปอกเรียบร้อยแล้วปอกใส่ถ้วยแล้ว ยายก็สิเอากระเทียมลง ป่นไข่อาหาร บ้านนาแบบอีสานบ้านเฮา เอาเทียมลงไป เทียมลงไป เอาอีก ชิ้นก่อนพอแล้ว ยายจะตำกระเทียมเด้อนี่เด้อ ตำกระเทียมแหลกก่อน ตำกระเทียมแหลกแล้ว แล้วจะเอาพริกลงใส่ พริกผงเด้นี่ เอาลงหลายไปได้พริกพวกนี้มันเผ็ด น่าเรียก เอาพริกผงลงใส่เด้อนี่เด้อ ยายก็จะเอาไข่ลงใส่โคกบอกเรียบร้อยเอาไข่ดีลง
ตรงปกไอ้คืนในในระบบได้เลย
นะ
เพราะว่ามันเป็นอันลาซาด้าช้อปปี้ได้ไหม
อู้ต้มไข่ได้พอดีพอดีเลย ต้มไข่ได้พอดีเลย มาสุกเกินกับว่าว่าบ่สุก เดี๋ยวยายชิมกันเด้อ อืม มันมันมันอืมยายจะตำได้ไหม ยายจะตำเด้อยายป่นไข่เด้อ ยายจะตำมันแหลกจักหน่อยก่อน อันนี้ไว้ถ้ากิน ตำให้มันแหลกมันเข้ากัน โอ้โหพริกมาถึงบันไดเอาอีกจักหน่อยก็มันน้อยโพดพริกอะ ป่นไข่อาหารบ้านนาพ่อแม่พากินจังซี่ล่ะ ตะกี้ ตำไปเรื่อยๆให้มันแหลกจักหน่อยก่อน มันติดสากกันเลย พอแล้ววันนี้ขอน้ำปลาร้าต้มสุกเรียบร้อย น้ำปลาร้าลง คน คือป่นปลาป่นกบเท่านี้ละ เดี๋ยว กดออกเบิดก่อน มันติดสากยาย เอาไว้หนีก่อน ขอน้ำปลาร้าจักหน่อย มันแข็งพูด นี่ยายจะขอเอาหอมลง เด็ดแบบบ้านนาเลย เด็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง เอาซีกินใส่จักหน่อยก่อน ซีกิน เดี๋ยวคนเข้ากันขอผงชูรสกันเด้อ เอาผงชูรสลงจักหน่อยกัน ยายบ่ป่นโดนหรอเด้นี่ ป่นมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวยายชิมกันเด้อบัดนี้เด้อ ขอชิมก่อนว่ามันจืดมันจาง อืมพอดีแล้วสุดยอดสุดยอด มันอย่างดีเลย มาเด้อมากินข้าวนำยายเด้อนี่เด้อ ป่นไข่เรียบร้อยใส่หอมคือกัน